สวัสดีค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากวิชา CE 2306 วันนี้นะคะ ก็คือ อาจารย์ใช้วิธีการสอนแบบ Antique Model ค่ะ ซึ่งวิธีการสอนแบบ Antique Model ก็คือการที่ให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะคะ ซึ่งผู้เรียนก็คือนักศึกษานะคะ ก็คือตัวเราค่ะ โดยอาจารย์เริ่มจากการดวลสติกเกอร์ค่ะ ซึ่งการดวลสติกเกอร์ก็เป็นการเตรียมพร้อมให้กับนักศึกษานะคะ ซึ่ง การสร้างแรงจูงใจ อาจารย์ก็มีการสร้างแรงจูงใจโดยการอาจารย์เข้ามาสอนใน Facebook นะคะ เพื่อที่จะให้เราตื่นตัวว่าในคาบนี้อาจารย์สอนใน Facebook และหาทางมาเรียนนะคะ และเราก็จะตื่นตัวว่าคาบต่อไปอาจารย์จะสอน ในทางไหนนะคะ หลังจากที่ให้ดวลสติกเกอร์เสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ก็มีการให้ดูคลิปค่ะ ซึ่งในคลิปนะคะก็มีเนื้อหาที่บอกให้เรารู้ว่าการสอนโดยการใช้ความรู้สึกนำความรู้เป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งการสอนในการใช้ความรู้สึกนำความรู้นะคะ ก็คือการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ ความรู้สึกนะคะจะนำไปสู่ความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ในที่นี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับครูนะคะ และความสัมพันธ์นั้นก็จะนำไปสู่พฤติกรรมของผู้เรียนอีกทีหนึ่งค่ะ ก็คือถ้าเราพูดจาทำร้ายความรู้สึกเด็กนะคะบูลลี่เด็กก็จะทำให้เด็กรู้สึกว่า ครูไม่ชอบเรา และเด็กก็จะไม่ชอบเราด้วยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างครูและเด็ก ไม่ดีนะคะ ซึ่งเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างครูและเด็กไม่ดี ก็จะส่งผลให้พฤติกรรมของเด็กไม่ดีไปด้วย เพราะว่าครู ไม่ดีกับเขานั่นเองค่ะ จึงทำให้เขาแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีออกมานะคะ เพราะว่าบรรยากาศค่ะ บรรยากาศในการเรียนรู้สำคัญมากค่ะ ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้เรียนไม่ดีนะคะทำให้บรรยากาศในห้องเรียนมันดูอึดอัดค่ะทำให้การเรียนรู้ของเด็กลดลงนะคะ และในคลิปก็จะบอกถึงวิธีการสอนแบบ Antique Model ทั้ง 6 ขั้นตอนเลยนะคะ สอนอย่างไรให้สนุกสนาน ตื่นตัวน่าติดตาม แล้วก็สัมผัสใจผู้เรียน เรียนเห็นคุณค่าความสำคัญของบทเรียนนะคะครูนะคะมีสิ่งที่ต้องคำนึงถึง 4 ข้อค่ะหนึ่งนะคะก็คือเราต้องมองผู้เรียนในฐานะมนุษย์คนหนึ่งค่ะ ให้ความสำคัญกับให้เห็นค่าความเป็นมนุษย์ของเขาค่ะสองนะคะ เราต้อง นึกถึงเสมอว่าผู้เรียนมีศักดิ์ศรีค่ะ ไม่ควรไปดูถูกบูลลี่เขาสามนะคะเคารพแล้วก็ให้เกียรติผู้เรียนค่ะสี่นะคะ ดูแลเอาใจใส่ผู้เรียนนะคะ ใส่ใจความรู้สึกเขาให้มากๆ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะเป็นครูที่เด็กๆชอบและอยากเรียนกับเราในทุกๆคาบค่ะ เนื้อหาของคลิปจากการที่สรุปมาก็จะมีประมาณนี้นะคะ จากที่หลังจากจบคลิปแล้วนะคะ อาจารย์ก็มีการให้สรุปสิ่งที่ได้จากคลิปค่ะ เรียนช่วยกัน ตอบช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะและอาจารย์ก็มีการใช้คำถามกระตุ้นผู้เรียนนะคะให้ผู้เรียนรู้สึกท้าทายค่ะหลังจากนั้นนะคะอาจารย์ก็มีการให้ฟังเพลงโดเรมอนค่ะ ก็เป็นเพลงที่เป็นการ์ตูนที่เราชอบดูเลยค่ะเพลงของการ์ตูนที่เราชอบดูนะคะก็อย่างที่ทราบเลยค่ะโดราเอมอนนะคะมีของวิเศษมากมายค่ะเราท้าทายและตื่นเต้นค่ะอาจารย์ก็ให้สรุป สะท้อนความรู้สึกเพลงนะคะว่าเราฟังเพลงแล้วเรารู้สึกอย่างไรนะคะซึ่งจากการฟังเพลงนะคะสะท้อนความรู้สึกของเรานะคะเราก็รู้สึกว่าสนุกสนานนะคะแล้วก็คิดถึงความสุขในวัยเด็กของเราค่ะความสุขที่เราต้องมาตื่นเช้ามานั่งดูการ์ตูนทุกเช้านะคะโดเรมอนนี่เป็นอะไรที่ท้าทายและตื่นเต้นมากค่ะว่าของวิเศษจะเป็นของชิ้นไหนนะคะโนบิตะจะสร้างความวุ่นวายอะไรอีกซึ่งหลังจากที่เราสะท้อนความรู้สึกกันเสร็จแล้วอาจารย์ก็ พูดให้ฟังค่ะว่า โดเรมอนมันเป็นยังไงนะคะแบบเพลงมันทำให้เรารู้สึกถึงวัยเด็กรู้สึกตื่นเต้นกับการ์ตูนที่เราดูให้เข้าใจถึงวิธีการสร้างแรงบันดาลใจนะคะของการ์ตูนโดเรมอนค่ะเพื่อก็คือการที่ การ์ตูนโดเรมอนนะคะสร้างแรงบันดาลใจให้เราอยากดูการ์ตูนโดยการที่มีของวิเศษมาว่า ตอนต่อไปนะคะของวิเศษจะเป็นของวิเศษชิ้นไหนนะคะซึ่งมันก็จริงค่ะมันตื่นเต้นจริงค่ะทำให้เรานะคะรู้สึกอยากติดตามของวิเศษชิ้นใหม่ๆของมันค่ะหลังจากที่สะท้อนความรู้สึกของโดเรมอนไปแล้วนะคะอาจารย์ก็มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการสอนทักษะชีวิตผ่านวิชานะคะผ่านห้องต่างๆนะคะโดยอาจารย์ก็มีการยกตัวอย่างเป็นห้องแต่งตัวค่ะซึ่งห้องแต่งตัวนะคะก็เป็นห้องที่ เป็นแสดงความเป็นตัวตนของเราค่ะเราใช้แต่งตัวเราจะแต่งออกมาเป็นชุดไหนก็เป็นตัวตนของเรานะคะ ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าสอนผ่านห้องนะคะหนึ่งในจุดประสงค์สำคัญเลยก็คือการสอนทักษะชีวิตผ่าน ห้องแต่งตัวของเรานะคะซึ่งการห้องแต่งตัวนะคะก็จะสอดคล้องกับทักษะชีวิตข้อที่1นะคะ ซึ่งทักษะชีวิตข้อที่1ก็คือการตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองนะคะ ก็สอนอาจารย์ยกตัวอย่างเพื่อให้เรานำไปปรับใช้กับห้อง ที่เราสอนห้องที่เรากำลังจะสอนนะคะแล้วก็อาจารย์ หลังจากที่อาจารย์ยกตัวอย่างเสร็จอาจารย์ก็ให้เราไปประชุมกลุ่มนะคะเพื่อที่จะพูดคุยปรับเปลี่ยนวัตถุประสงค์ของเราถ้าเกิดยังผิดพลาดอยู่นะคะก็ปรับเปลี่ยนให้มันถูกนะคะว่าวัตถุประสงค์หลักก็คือ ต้องมีการสอนทักษะชีวิตผ่านห้องนะคะ และอาจารย์ก็มีการประมวลสรุปผลความรู้จากสิ่งที่เรียนวันนี้นะคะก็คือการอัดคลิปนี้ค่ะขอบคุณค่ะ